เข้าแบบ เร็วๆเลยนะไอ้
อ่ากลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกับ
ครับผม
One Night Stand ตอนนี้ก็ถึงช่วง
จ้า
Interactive Game แล้วในขณะนี้เราก็ปิดลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ จ้า
เขาบอกว่าลงทะเบียนกันล้นหลามเลยทีเดียว
เออนะครับใครที่ลงทะเบียน Interactive Game ไว้นะครับอย่าลืมที่จะรับโทรศัพท์การติดต่อกลับไปจากเจ้าที่ของเราด้วยมาดูเกมข้อแรกของเราเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ เกมข้อแรก ถามว่าถ้าคุณเป็นแฟนของน้ำหวาน
เออ
คุณจะให้หวานใส่ชุดอะไรแทนชุดแต่งงาน
ระหว่างข้อหนึ่งครับชุดบิกินี่สีแดงสดโอ้โหกระตุ้นอารมณ์เร่าร้อน
โห รู้สึกเซ็กซี่เลย
อ่า
หรือว่าจะเป็น ซี ทู ว่าบิว
ไอ้ยะ
ว้าวหรือจะ
หรือว่าจะเป็นชุดลายเสือสุดเซ็กซี่สามชุดนี้
เซ็กซี่ คุณ อยากให้เธอใส่ชุดอะไร แทนชุดแต่งงาน
จ้ะ ครับผม ชุดบิกินี่สีแดงสดชุดซีทูว่าวิวชุดลายเสือสุดเซ็กซี่
อ่า ค่ะ ตอบกันแล้ว
ไปฟังคำตอบเลยครับ
ยัง ชอบไหม ชอบ อยากแต่งงานไหม
อยากค่ะ
อยากแต่งงาน
ในแต่งงานแล้วจริงเหรอ
อ๋อถ้ามีผู้ชายมาขอแต่งงาน ตอนเนี้ย แต่งเลยปะ
ไม่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เห็นไหมผู้หญิงเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีการพิจารณาไต่ตองที่ดีก่อน
ใช
อื่
เดี๋ยวพี่ลอง
ม
cast ให้ดูก่อนว่าเวลาแต่งแล้วจะเป็นยังไง
ทำไง
เออ
ก่อนที่
อ่ะ
ทำไมคะ
จะแต่ง cast casting
แคส แคสอ๋อ
เริ่มจาก cast ที่บ้านก่อน
อ่ะฮะ
เออ
สแคท
สแคตรู้ด้วยว่าจะ scratch อ่ะนะครับเดี๋ยวไปดู
อ่ะฮะ
คำตอบของเราในข้อนี้นะครับซึ่ง
ยังยังยังไม่เฉลย
ซึ่ง เอามาเฉลย
เอาไว้
ยังไม่
ด้วย
ก่อน
เฉลยนะ
เอาไว้คุณผู้ชมอยากขอเธอแต่งงาน
งั้นทวนอีกทีหนึ่งถ้าแฟนของคุณอ่าถ้าคุณเป็นแฟนกับ
ค่ะ หวาน
เออ
คุณจะให้หวานใส่ชุดอะไรในวันแต่งงาน
จ้ะ
ข้อหนึ่งชุดบิกินี่สีแดงสด
อืม
ข้อสองชุดซีทูวาบวิว
ครับผม
ข้อสามชุดลายเสือสุดเซ็กซี่ว้าว
อ่า
อ่า
มาดูเฉลยกันข้อนี้
ใส่ชุดอะไรดี
ข้อ
ตะดันแตน
ข้อหนึ่งค่ะ
ค่ะ ชุดบิกินี่สีแดงสด ว้าวเป็น
เออแสดงว่าเป็นคนชอบอะไรร้อนแรง
อ่าเป็นสาวร้อนแรง่นะ
ใช
เห็นผู้ชายไม่ได้วิ่งเข้าหาตลอด
จ้า อืม
<laughs> ค่ะ มา
ข้อสองครับ
ถ้าคุณต้องจูบหวานในงาน จะเลือกจูบตรงไหน
อืม เดี๋ยวข้อนี้พี่เป็นคนบอกโจทย์เอง
โอเค
ครับผม
ตรงไหนคะ
ข้อแรก
ข้อแรก
แหมเสี่ยงเผื่อดูนะครับ
<laughs>
ข้อแรกหน้าท้องครับ
ข้อที่สอง หน้าอก
เอาว่าเฮียตายเป็นตาย
อ๋อ ข้อที่สาม
หน้าอก
หน้าผาก
หน้าผาก
คุณคิดว่าจะจูบตรงจุดไหนของหวานทำให้หวานรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือคู่ชีวิตของฉัน
เออ ที่หวานแบบชอบที่สุดเออระหว่างหน้าท้อง
อ่า หน้าอก
เออ
หน้าผาก
เออ
คุณคิดว่า
สองหน้าสามหน้าเลยนะ
หน้าไหน
เออ
หน้านอน
หน้านอนนะมึงแล้วเฟิร์น หน้านอน
ค่ะ
เออ
อาหวาน ชอบตรงจุดไหน หน้าอะไร
อย่าอย่าเฉลยอย่างนี้ทำให้คุณผู้ชมเห็นว่าตรงไหนหน้าไหน
ก็
หันอ่ะทางนี้ทางนี้
โอ้ก็สกัดตลอด
หนักข้อสอบ
อ๋อ หน้าผากค่ะ
สกัดตลอดเลยไม่เคยโดนเลย
อ๋อโดนโดนได้กลับบ้านไปโดนได้อีโต้อะ
หน้าผากนั่นเอง อย่า ห่วงหรือเปล่าเก็บไว้กินเองนะฮะอ้าวข้อสามครับคำถามของเราก็คือถ้าคุณมีอะไรกับน้ำหวานครั้งแรก
เออ ข้อสาม
โอ้โห
คุณจะมี บริเวณใด
อันนี้ต้องทำให้ดูไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ
เดี๋ยวหนูเรสเบียนกันเอง
ริมชายหาด
ว้าวแบบว่าริมชายหาดเนอะเป็นแบบว่า outdoor
นะครับผม เออ ข้อสองในป่าดิบชื้นนะครับ
ในป่าดิบชื้นแบบว่า
ทากจะตำตูดเอานะครับผม
แบบว่า adventure หน่อยไงลุยๆไงเข้าไปในป่า
เออ ดงหญ้าคา
อันนี้ถ้าจะคันตูดนะอันเนี้ย
ลักษณะจะแสบนะครับผม คิดว่าน้ำหวานชอบแบบไหนนะครับระหว่าง
ค่ะ ริม
ทรายคันตูดริมหาดป่าดิบชื้นนะครับ
ป่าดิบชื้น
อ่า
หญ้า อ่าทากตำไปเลย
อ่า
กับดงหญ้าคาและยิ่งถ้าเป็นหญ้าเจ้าชู้น้ำหวานยิ่งชอบ
คุณคิดว่าจะมีเซ็กกับหวานครั้งแรกที่ไหน อ่า
ให้ทายนะคะ
ปกติเป็นคน
ให้ทาย
มีเซ็กบ่อยไหม
บ่อย
บ่อย
<laughs>
ถามมาแบบนี้เลย
จบตรงนี้น้ำหวานครับ
ค่ะ
บ่อยที่ว่าบ่อยเนี่ยขนาดไหนครับ
ก็
วันนี้
ยัง
ทางของเรา
<laughs>
ทางของเราของเราก็ห่วง ของเราเราก็ต้องอย่าว่างั้นนี้เลยนะครับ
ทำไมคะ
ตรงข้ามกับศัตรูของเรา
เอาไม่เอาเฉลยดีกว่า
เดี๋ยวสิกำลังจะเกิน
อ่า <laughs>
กำลังจะเกินถึงอะไรอินอินปิ๊บอินอมอนอิน
อ่ะ ที่ไหนที่ไหนดี
เออ
ก็
ชายหาดป่าดิบชื้นดงหญ้าคาหวานอยากไปที่ไหน
ของหวานต้องป่าดิบชื้นอยู่แล้วค่ะ
ป่าดิบชื้นว้าวดู
ข้อสอง
หวาน
น่าจะเป็นอะไรชื้นๆดีอะ
หวานครับพี่พูด
ป่าดิบอย่างเงี้ยเขา
พี่พูดได้คำเดียวว่าหวานโรคจิตมากนะครับผม
ไม่ต้องสนใจเขาปล่อยเขาไป
ป่าดิบชื้นด้วยอ่ะข้อต่อไป
เออ ข้อที่สี่
จ้ะ
ถ้านี่คืนฮันนีมูน
เออ
คุณจะถอดเสื้อผ้าหวานชิ้นใดเป็นชิ้นแรก
ถอดชิ้นไหนเป็นชิ้นแรก
แต่งงานอะแต่งงานกันแล้วใช่ไหม
ครับผม
มีเซ็กกันแล้วอ๋อ
เออ
ฮันนีมูนบ้าง
เออ อย่างแรกข้อแรกคือเสื้อในครับถอดเสื้อในก่อน
ถอดเสื้อในอย่างแรกเลย
เออแล้วก็โอ้โหซัดอย่างเดียวเลยเสื้อใน
อ่า ซัดซัดเสื้อในไม่ได้ซัดนม
เออ ข้อสอง
ถอดกางเกงใน
เออเอาแบบจู่โจมเลย
เออ จู่โจมเลยถอดถอดดึงปุ๊บแทงเลยเออ
จัดหนักเลย เออ ข้อสาม ถอดของตัวเองออกก่อน คือพร้อมไงให้พร้อมบิวบิวเออ
อ่ะ อ๋อ คุณจะถอดอะไรก่อน
ครับ
อ่ะ
ถ้าเป็นพี่
พี่อะทำอะไร
พี่เหรอของพี่ไม่ต้องถอดเพราะพี่จะไม่ใส่เลยถ้าฮันนีมูน
อ๋อพี่ก็เดินทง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 อย่างนั้นนะอยู่ในรีสอร์ทนะ
อย่าใช้ว่าคำว่าธงธงครับผม
ใช้คำว่าอะไรคะ
ใช้คำว่าพังงาดฟ้า
พังงาดฟ้า
เปรียบเสมือนกับมังกร
อะไร อ๋อ
เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้คือ
อ๋อ คือ
ข้อสามค่ะ
ถอดตัวเองก่อน
ถอดของตัวเองก่อน
ใช่แล้ว
อ๋
เออชอบให้ผู้ชายถอดก่อนนะครับ
อ
อ่ะ
ค่ะ
นะฮะ
แจกเลยอ่ะ แจกเลย
แจกเลยเหรอ
แจกเลยได้ผู้ชนะแล้ว
ตอนนี้เราได้รายชื่อผู้โชคดีแล้ว
ค่ะ
อ่านะครับเดี๋ยวเจ้าที่ของเรากำลังติดต่อกลับไปนะ
รับโทรศัพท์ด้วย อ่ะ
อืมน้ำหวาน
อ่ะแล้วสรุป
<laughs> ค่ะ
อืมอ่าเฟิร์น
มีผู้ชายมาขอแต่งงานแต่งไหมสรุป แต่งตอนนี้กลัวขึ้นคาน
ค่ะ ใช่แล้วต้องรีบแต่ง
อื
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ม
<laughs> ยี่สิบ
บิวด้วย
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบสามค่ะ
เออ
ยี่สิบสามอ่า
หมายเลขโทรศัพท์ผู้โชคดีนะครับ
ค่ะศูนย์แปดสามหกแปดหกเก้าห้า x x
เออศูนย์แปดสามหกแปดหกเก้าห้า
เออ
จุดๆนะครับรับโทรศัพท์ของเราด้วย
x ค่ะ
นะครับอ่ะในระหว่างนี้เดี๋ยวน้ำหวานนะครับไปพักกับพี่ก่อน
อ่ะ
เฟิร์นสกัดตลอดเลยอ่ะ
พี่เป็นอะไรกับเพื่อนหนูมากปะเนี่ย
สกัดตลอดเลยอะอะไรอ่ะไม่เคยแบบส่งเสริมเลยมาดูสายนี้ดีกว่านะครับเขาจะทักทายน้ำหวานยังไงสวัสดีครับ
ค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะโอ้เป็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงด้วยเห็นไหม
สุภาพสตรีอีกแล้วคุณอะไรเอ่ย
รายการเรานะดูทั้งผู้หญิงผู้ชาย ตุ๊ดกระเทย ทอมเกย์เลสเบี้ยนดี้
ครับ โอ้ไม่เอามาเก้งจังวง ให้หมดสวนสัตว์เลย
จังงัง
อ๋อ
คุณอะไรครับ
ทิพย์ค่ะ
คุณทิพย์
คุณทิพย์
คุณทิพย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณทิพย์
คนเดิมปะเนี่ย
เลี้ยงหมาหรือยังครับวันนี้
อ๋อ ก็ไม่ได้เลี้ยงค่ะ พอดีพิธีกรชายเอาไปเลี้ยงในปากอะค่ะ
อุ๊ย
ขอบคุณค่ะ
ครับ ไม่น่าเล่นเลยกูเล่นทำไม รู้ว่าจะเจ็บเล่นด้วย แหมคุณทิพย์ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอามึงถามดีกว่ากูกลัวแล้ว
อ่ะ คุณทิพย์ชอบอะไรในตัวน้องน้ำหวานคะที่ดูมา
ชอบตรงปากอะค่ะ
ชอบปาก
ปากเขาเซ็กซี่ดี
ปากหน้าตบเหรอครับ
อ๋อ
เซ็กซี่ค่ะ
อ๋อเซ็กซี
อ๋อพิธีกร
่
อ่า
ชายอะค่ะ ปากหน้าตบ
ครับ ไม่น่าเล่นเลยรู้อยู่ว่าไม่ถูกกัน หวานครับ
ทิพย์
ทิพย์
ค่ะ
อยุธยาน้ำท่วมไหมครับ
ไม่เกี่ยวอะค่ะ ไม่ได้อยู่อยุธยาค่ะ
ก็รู้แล้วไม่ได้บอกว่าอยู่อยุธยา อยู่สมุทรปราการใช่ไหม
ค่ะ
สมุทรปราการที่มีตลาดน้ำอัมพวาใช่ไหม
สมุทรสง
ที่มีตลาดน้ำอัมพวาใช่ไหม
ไม่มีสมุทรปราการอ่ะมันสมุทรสงคราม
มีไหมทิพย์
ไม่ไม่มี เงียบ
วังนี้เขาจะรู้ทางแล้วเขาเงียบไม่ตอบ ทิพย์ครับทิพย์เป็นผู้โชคดีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วก็ได้ไปแล้ว
ค่ะ
ครั้งที่เราไปดูยังคะ
สองใบได้ไปดูยัง
ค่ะ
ไปดูแล้ว
ค่ะ
ฮะเฮ้ยอะไรทิพย์
ครั้งที่แล้ว
ไปดูหรือยัง
ไม่ไม่ได้ยินนะคะ เสียงพิธีกรชายเยอะอะค่ะ แบบไม่ค่อยได้ยินนะ
อ๋อ
โอ้ เปลี่ยนที่นั่งใหม่เป็นนั่งอย่างนี้ก็ได้ โอเค
อะไรเล่น
ครั้งครั้งที่แล้วไปดูยังคะ
ล้อเล่นนะคะ
ดูไปยังคะสองใบ
ยังค่ะ
อ๋อ แล้วครั้งที่เอาสองใบไปสี่ใบพาไปดูกันสี่คนเลย
ค่ะ
ค่ะ ขอสามคำให้น้ำหวาน
ให้น้ำหวานนะคะ
ค่ะ
เซ็กซี่จังแล้วกันค่ะ
เซ็กซี่จัง แล้วขอสามคำก่อนลากับให้
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ให้กับพี่มิกกี้
ทำไมไม่มีใครบอกให้กูออกมาเลย
อยากให้ตากล้อง
นั่งนิ่งอยู่คนเดียวเนี่ย
อยู่ในนั้นน่ะดีแล้ว แล้วขอสามคำค่ะก่อนลาให้กับพี่มิกกี้
เอาอะไรดีคะ
อะไรก็ได้ค่ะ
เอาอะไรดี
อ่ะหนึ่งสองสาม
ทำไมไม่เหมือนเดิมวะเนี่ย อ๋อพริกอัง
ถุยถุยถุยแล้วกันค่ะ
ถุยถุยถุยค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
มึงไม่เคยคิดอะไรอย่างอื่นเลย
รับไปเลย บัตรชมภาพยนตร์ที่เมเจอร์สองใบ
ค่ะขอบคุณ
ชวนเฟิร์นไป
หวาน
ค่ะ
ดูก็ได้นะคะ
ครับ หวานครับ
พี่ทิพย์
เฮ้ย
ก่อนอยู่
คะ
เอาทิปครับทิปโพสต์
นี่
ค่ะ
รูปเข้าใน Facebook หน่อยนะครับ
ค่ะ
นะเจอกันจะได้ตบถูกนะครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวตบผิดตัวนะครับผม
ค่ะ ไม่ไม่อัพแล้วค่ะไม่อัพแล้วค่ะ
อ๋ออาร์ฟน่ารักน่ารัก
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ครับขอบคุณครับ
อ่
ค่ะ
สวัสดีครับ
า
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครั้งหน้าถ้าเป็นเบอร์นี้ตัดสายทิ้งเลยนะ
วันนี้ก็
อย่าให้โทรเข้ามา
อ่ะตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการเราแล้ว
ใส่ร้าย
จะให้น้ำหวานฝากอะไรดีกว่า
สามารถ อ่ะ
เนาะ
ฝากผลงานก่อนเร็วๆนี้จะประกวดอะไร
ก็เร็วๆนี้นะคะก็จะมีประกวดเว ความเซ็กซี่เวที
เวทีสาวเซ็กซี่ก็อย่าลืมติดตามผลงานน้ำหวานได้ แต่ว่ายังไม่บอกให้ไปติดตามเอาเองว่าเป็นเวทีไหนอ่าให้เป็น
ใช่
secret
ตกลงเขาจะประกวดหรือมึงจะประกวดฮะ
น่าจะรู้ไหมแต่ว่า
ก็พูดให้ไง
ใช่
อะไรนะ
เวทีไหนไม่รู้ให้ไปทำเอาเอง
เออถ้าไม่ได้ติดตามอย่างหลัง
มึงเอ้ยตายกว่าจะเจอกันว่ามีลูกมีเต้าลูกบวช
โอเค
อ๋อ
พอดี อ่านะครับวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับ
ค่ะ
One Night Stand นะครับต้องขอบคุณน้ำหวานมากๆเลยนะครับวันนี้ที่มานะครับอ่ะไหนๆจะลากัน
ค่ะ ก็อย่าลืมเดี๋ยว
ก่อนส่งท้ายกัน
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
ก่อน
สกัดตลอด
ค่ะ ก็อย่าลืมติดตามพวกเราทุกวันศุกร์แบบนี้เวลา
ครับผม
สองทุ่มถึง สามทุ่มครึ่งค่ะ
จ้า
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไลค์ทีวี ดอท ซี โอ ดอทที
ครับผม
เอช ค่ะ หรือจะติดตามผ่าน
ฮะ
เฟซ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊กดอทคอมสแลช
มันก็ห่วงมาก
ไลค์ทีวี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลา
ครับผม ครับหมดแล้ว
ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนหมดเวลาเราหมดเวลาไปพร้อมกับท่าโพสสวยๆของน้ำหวาน
โอ้ยดำ ตกใจเลย อ่ะส่งท้ายความสนุกเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยววันศุกร์กลับมาเจอเจอกันใหม่กับ One Night Stand นะครับเวลาเดิม ยี่สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะโพสโพสโพสเร็วโพสอ่ะโพสด้วยกันอ่ะ เฮ้ยเซ็กซี่สุดแล้วใช่ไหม หกนมหกนมหกนมหก นมหกอ่ะ พี่เป็นไรอ่ะ
อยากจะเซ็กซี่ป่ะ
ดูเซ็กซี่กว่า
อยากเซ็กซี่ป่ะโอ๊ยกางเกง